สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอินจนเกินไป เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ นี่คือดวงโดยรวมนะ เราจะเริ่มดูในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินสุขภาพ และถึงจะไปเจาะลึกในเรื่องของความรักทั้งคนโสด คนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ คนที่มีประเด็นปัญหาเรื่องของความรักนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูการทำนายกันเลยดีกว่า ไหนดูในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงการที่ว่าคุณเองเนี่ยอยู่ในภาวะที่ว่า อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แต่ว่า ในช่วงเวลาที่คุณกำลังอยากสร้างเนี่ยพอดีว่าปัญหามันเกิดขึ้นหลากหลาย ทำให้คุณเนี่ย ดูเหมือนต้องหยุดชะงักในเรื่องของการทำงานหรือเรียกง่ายๆ คือการทำงานเนี่ยมีเกณฑ์การติดขัดหรือว่าต้องถูกพักเบรกหรือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการรองานหรือว่าตกงานนั่นเอง ช่วงนี้ทำให้มีหลากหลายความคิดเกิดขึ้นในหัวคุณ ชาวราศีมีนคุณอาจจะมีเกณฑ์ความรู้สึกที่ว่า อยากใช้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อการลงทุน หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยดูมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการงาน แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหม เรามองว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้ ตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะอยู่กับการที่ว่าต้องอยู่กับบ้านไปก่อน หรือว่าอยู่กับที่เดิมไปก่อน ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ในที่ผ่านมา และในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ดูเหมือนการงานก็จะยังไม่ดีขึ้น ยังอยู่ในรูปแบบของการคงตัวคงสภาพเดิมไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถหยิบจับได้ เพราะว่าไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม ก็ดูเหมือนจะยังไม่มีแนวคิดที่ดีมากนัก และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนโอกาสของคุณมันยังมาไม่ถึง คุณยังไม่มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่ดี แต่ว่าในช่วงอนาคตเนี่ยค่ะอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้นะ ในอนาคตเนี่ยค่ะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เขาเนี่ยเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วในระดับหนึ่งเนี่ยค่ะเข้ามาพูดคุยด้วยอาจจะเป็นการผูกมิตรหรือว่าเป็นแค่การทักทายแล้วเสนอแนวคิดอะไรบางอย่าง ให้คุณได้ไต่ตรองหรือว่าได้คิดเพื่อเอามาต่อยอดหรือว่าเอามา adapt ใช้ในชีวิตของตัวเอง ซึ่งมันจะเป็นการที่ว่ามีโอกาสในเรื่องของการรับฟังคนอื่นมากขึ้น แล้วเอาแนวคิดของคนอื่นเนี่ยมาทำตาม อันนี้จะเป็นโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคตในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยเรามองว่าก็ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ว่า ทำแบบ เหนื่อยๆเหนื่อยๆดูเหมือนทำแบบวันต่อวันไม่ได้คิดว่าชีวิตมันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนก็คือใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยนั่นเอง แต่คนที่มีกิจการเป็นของตัวเองหรือว่าทำงานเป็นของตัวเองเนี่ยเรามองว่าคุณพยายามที่จะไต่เต้าหรือว่าต่อยอดหรือว่าพัฒนาธุรกิจของคุณแต่เรามองว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย Eight of Pentacles เนี่ยนั่นหมายถึงมันธุรกิจของคุณนะมันเดินหน้าต่อไปได้แต่ว่ามันมีแต่เรื่องของการลงทุนลงทุนลงทุนซึ่งคุณอาจจะยังไม่เห็น รายได้เข้ามามากนักเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะยังต้องทนไปก่อนอยู่ในช่วงแห่งการปักกัดตีนถีบนะคะสำหรับชาวราศีมีนส่วนในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนเนี่ย การเงินของคุณเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่ว่าก่อร่างสร้างตัวใครหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนสร้างบ้านไว้แล้วหรือว่ากำลังจะซื้อบ้าน แต่ว่ามันยังขาดเงินอยู่อีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงแห่งการอดออมแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจสายสีเทาในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณแต่ถ้าหากว่าใครที่ทำงานแบบที่ว่าพนักงานประจำเจ้าของธุรกิจที่เป็นการค้าขายเนี่ยในช่วงเดือนนี้จะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่การเงินเนี่ย เรามองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าต้องการความช่วยเหลือหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องทำเรื่องยื่นกู้กับแบงก์หรือว่า ทำเรื่องของการกู้เงิน ซึ่งมีโอกาสที่พวกเขาเหล่านั้นนะคะอาจจะเป็นแบงก์หรือว่าคนที่คุณไปกู้เนี่ยเขาก็จะให้การอนุมัติแล้วก็ช่วยเหลือคุณซึ่งมันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันไหลเวียนดีขึ้นแต่ก็ต้องแลกมาด้วยภาระค่าใช้จ่ายในอนาคตเหมือนคุณเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนนั่นเอง การเงินของชาวราศีมีนเรียกง่ายๆว่า มันเหมือนจะดีคนภายนอกเนี่ยจะมองว่าการใช้เงินของคุณน่ะดูฟู่ฟ้าดูเหมือนมีเงินใช้อยู่ตลอดเวลาแต่จริงแล้วเปล่าเลยชาวราศีมีนกำลังอยู่ในรูปแบบของการที่ว่าการเงินเนี่ย มีใช้แต่อาจจะมีเกณฑ์เป็นหนี้เช่นกันทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ สุขภาพของชาวราศีมีน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Pentacles ดูเหมือนคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อขาและก็ต้นคอก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เคล็ดกล้ามเนื้อยอกหรือว่ากล้ามเนื้อตึงนั่นเองค่ะถ้าถามว่ามีอะไรน่าเป็นห่วงไหม ให้ถ้าจะห่วงเนี่ยก็คือคนที่ต้องเดินทางทางน้ำหรือว่ากำลังจะไปทริปที่ไหนสักที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยให้ระวังอุบัติเหตุทางน้ำด้วยนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนช่วงนี้จะไม่ค่อยถูกกับน้ำสักเท่าไหร่นะคะสุขภาพแล้วก็ใครที่เป็นสายดื่มสายดริงก์เพลาๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนในเลือดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินของตัวเองทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากลูกเต๋ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนไพ่บอกว่า ไม่ใช่ไพ่ลูกเต๋าบอกว่า ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะคำเตือนจากลูกเต๋านั่นก็คือว่าให้เรียงลำดับความสำคัญหรือว่า จัดการชีวิตเป็นขั้นเป็นตอนหรือว่าเป็นลำดับนิดนึงนะอย่าทำเป็นเล่นไปนะคะเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยดวงของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถ้าหากว่าไม่จัดการเรียงลำดับชีวิตอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเนี่ยจากที่ว่ามันเคยดีอยู่แล้วอะมันอาจจะมีเกณฑ์ที่เราเสียใจเพราะเราเลือกผิดพลาดเองได้นะคะก็เรียกง่ายๆว่าบางคนเนี่ยชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ดวงดิ่งลงอะค่ะก็มีเกณฑ์ที่ต้องรับปัญหาชีวิตเยอะหน่อยนะคะในช่วงเดือนนี้นะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูให้กับเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีมีน ในเรื่องความรักนะคะเรามาดูให้กับคนโสดชาวราศีมีนก่อนดีกว่า คนโสดชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ Strength ขึ้นมานั่นหมายถึงถ้าโสดคือโสดมานานมากแต่ว่าเป็นคนโสดที่สามารถดูแลตัวเองได้คุณสามารถอยู่ได้เพียงลำพังหรือว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งแล้วก็สตรองมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนคนโสดเนี่ยขึ้นมาเป็น Ten of Pentacles คุณมีความสุขกับการได้ใช้เงิน คุณมีความสุขกับการได้ช้อปปิ้งหรือว่าช็อปออนไลน์ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตขาดหายอะไรเลยคุณแค่มีเงินคุณก็รู้สึกว่าชีวิตฉันถูกเติมเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีมีนเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Strength กับ The Hermit อ่ะการใช้ชีวิตของคุณอ่ะมันใช้ชีวิตในรูปแบบอยู่กับห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆไม่จำเป็นต้องออกไปไหนคุณก็มีความสุขได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าคุณก็จะยังใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมก็คืออยู่กับบ้านอยู่กับห้องไม่ได้ออกไปไหนเลยการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย แม้กระทั่งคนหน้าปากซอยเขายังพบเห็นคุณได้ยากเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนคุณก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปก่อนนะคะสำหรับคนโสด และอีกอย่างหนึ่งคือ1เหรียญจริงๆมันมีโอกาสที่จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเพราะเขาก็เป็นคนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ว่าพูดเก่งด้วย ด้วยความที่ว่า <coughs> ชาวราศีมีนคนโสดเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว คุณไปเจอคนที่ช่างจ้อเนี่ยก็อาจจะสร้างสีสันในชีวิตให้กับคุณได้ แต่ถ้าถามว่าคุณจะเปิดรับไหมในช่วงเดือนพฤษภาคม1ถ้วยมีโอกาสที่บางคนที่โสดมานานเนี่ยจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ดี ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยจะมาจากการที่ว่าเพื่อนของคุณเนี่ยแนะนำหรือว่าติดต่อพูดคุยกันในเรื่องของงานโดยเพื่อนเนี่ยนำพามาให้รู้จักค่ะ ซึ่งคนคนนั้นเขาจะเป็นคนที่พูดเก่งแต่อาจจะเป็นคนอายุเยอะกว่าคุณนะคะ คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีมีน ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วกันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคนรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คนรักของคุณนะ ขึ้นมาเป็น Two of Cups คือรักกันดีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบที่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังมีความเข้าอกเข้าใจยังมีความเมตตาต่อกันดีค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการที่ว่าต้องเริ่มมาปรึกษาในเรื่องของการเก็บเงินแล้ว เพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยกับคนรักเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ก็อาจจะต้องมาวางแผนกันเพิ่มเติมแล้วว่าเราจะเก็บเงินยังไง หรือว่าเราจะทำยังไงให้มันมีเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม อยู่ในช่วงแห่งการปรึกษาหารือกัน แต่ก็มีความเห็นอกเห็นใจกัน เพราะฉะนั้นไอ้ความวู่วามของคุณน่ะ หรือว่าความที่ว่าไม่ยอมคนของชาวราศีมีนที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ย พอเข้าเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนหัวอ่อนที่ยอมที่จะฟังเหตุผลของคนรักมากขึ้น เพราะว่าคนรักเนี่ยเขาอาจจะมีทัศนคติแปลกๆใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วเนี่ยความรักไม่น่าห่วงแต่จะห่วงในเรื่องของงานซะมากกว่าค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์บ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีมีน ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบไหนมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมา The Tower คุณเพิ่งจบเพิ่งจากหรือว่าเพิ่งพังกับความสัมพันธ์ กับคนคนนั้นมาหรือเปล่ามันเป็นการแบบจบแบบกระทันหัน หรือว่าจากกันแบบกระทันหัน ทะเลาะกันแบบกระทันหันเหมือนความสัมพันธ์นี้มันจะพังลงอะค่ะในอดีตที่ผ่านมานะ และตัวคุณเองอะด้วยความที่ว่าเป็นคนไม่ยอมคน และเขาเองก็เป็นคนหัวร้อนด้วย คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ชาวราศีมีน แล้วก็ชาวธาตุดิน มันเลยเหมือนปะทะกันได้ง่ายเพราะว่าพวกเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนตัวของชาวราศีมีนเองเนี่ยก็มีความที่ว่าอารมณ์แปรปรวนเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะก็ทะเลาะกันได้ง่ายแต่พอทะเลาะกันแล้วเลิกกันไปแล้วเนี่ยเรามองว่าชาวราศีมีนเนี่ยยังมีความรู้สึกว่า ยังเก็บคำพูดของเขามาคิดอยู่ทำให้คุณเนี่ยยังโกรธยังโมโหหรือว่ายังไม่พึงพอใจกับคำพูดของเขาอยู่อะค่ะก็ยังมีความเกรี้ยวกราดหลงเหลืออยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ตามสถานการณ์ในอดีตเนี่ยเรามองว่าคุณ เงียบเงียบหายจากกันไปสักระยะหนึ่งละหรือว่าเฟดตัวออกจากกันไปสักระยะหนึ่งแล้วไม่คุยกันแล้วคุณเองก็ไม่คิดที่จะง้อด้วยเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ผิด คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ได้ผิดอะไรและอีกอย่างคือ The Hermit คุณมีความมั่นใจว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือทั้งคู่ต่างมีอีโก้ต่างหยิ่งผยองแล้วก็กำลังจะมีการประชดด้วยกันที่ว่าหาคนอื่นมาทดแทนทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวเขาอาจจะอยากเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเข้ามาแต่นั่นมันเป็นจุดเริ่มต้นของการประชดประชันค่ะเพราะว่าทั้งคู่แค่ เหมือนพยายามอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นน่ะว่าฉันสามารถเลือกได้นะฉันอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าทั้งคู่ต่างประชดประชันกันในรูปแบบนั้นแต่ก็รอให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลับเข้ามาง้อก่อนแต่เรามองว่าชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะได้เห็นแล้วแหละว่าตัวเขาเนี่ยขึ้นมาเป็น The Fool เลยคือเขาดูสบายๆเขาดูชิลกับการใช้ชีวิตเขาดูยังไปไหนมาไหนได้แบบสบายๆโดยที่ไม่มีเราไม่ได้เห็นถึงความตึงเครียดหรือว่าไม่ได้เห็นถึงความดราม่าในชีวิตเขาเลยตัวคุณก็เลยเริ่มไม่มั่นใจว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันได้ลดระดับลงไปเป็นแค่เพื่อนกันแล้วจริงๆหรือว่าเป็นแค่คนรู้จักกันแล้วจริงๆหรือเปล่าคุณเริ่มไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะว่าดูเหมือนเขาเมินเฉยเหลือเกินและในตอนนี้มันทำให้คุณสับสนมากแล้วคุณก็ หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ด้วยว่าตอนนี้เขาคิดกำลังจะทำอะไร ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรู้สึกของชาวราศีมีนกับคนคนนั้นกันค่ะชาวราศีมีนความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ยอมแพ้คุณไม่อยากที่จะยอมอ่อนข้อให้กับเขาก่อนหรือว่าไม่อยากที่จะกลับไปง้อเขาก่อนคุณเองมีความรู้สึกแบบฉันไม่พร้อมที่จะกลับไปง้อคุณยังอยากที่จะดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเขาจะคิดได้ไหมกับการกระทำที่เขาเคยทำผิดต่อเราเขาจะรู้สึกผิดบ้างไหมกับคำพูดที่เคยพูดแรงๆกับเราคุณอาจจะมีภาวะนั้นแต่ในตอนนี้เรามองว่าคุณกำลังร้อนรนเพราะว่าคุณไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้แล้วอะคุณเริ่มที่จะกลับไปส่องเขาเริ่มที่จะกลับไปติดตามชีวิตเขาว่าชีวิตเขาเป็นยังไงตอนนี้เขากินดีอยู่ดีไหมหรือว่ามีความสุขไหมโดยที่ไม่มีคุณและในตอนนี้เรามองว่าคุณอยู่ในภาวะเหมือนคนที่ อยากจะติดต่อเขาไปมากๆแต่ต้องห้ามตัวเองเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะมีอีโก้สูงแล้วคุณเองเนี่ยภายนอกเนี่ยก็ต้องพยายามปั้นหน้าเป็นยิ้มปั้นหน้าเป็นมีความสุขแต่จริงในใจอ่ะค่อนข้างกระวนกระวายใจเลยเพราะกลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะเห็นค่าคุณน้อยลง ส่วนเขาคนนั้นนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีมีนเนี่ย ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีมีนเนี่ยคือเขาก็เป็นคนเด็ดขาดอยู่พอสมควรเลยนะเพราะด้วยความใจร้อนของเขาเขาอาจจะเคยพูดมาก่อนหน้านี้ตอนที่ความสัมพันธ์มันพังลงเนี่ยเขาอาจจะพูดมาแล้วว่าตัดไปเถอะ ต่างคนต่างเดินหรือว่าแยกย้ายกันไปซะในตอนนี้ความรู้สึกของเขาก็ยังคงเป็นแบบนั้นก็คือตัดกันไปน่าจะดีกว่าและอีกอย่างคือ The Emperor ขึ้นมา คือเขามองว่าคุณเองก็น่าจะมีคนคุยใหม่แล้วเขาก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันหมดหวังแล้วมันจบสิ้นแล้วมันจบแล้วกับความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าในใจลึกๆเนี่ยไพ่ที่หล่นลงมาขึ้นมาเป็น ไพ่ Eight of Cups คือเขาก็ยังมีคิดถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่เคยพัฒนามาร่วมกันเนี่ยเขาก็ยังมีนึกถึงอยู่ก็ยังไม่ได้หมดเยื่อใยซะขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าเขายังอยากไปต่ออยู่ไหมเรามองว่าเขาเด็ดขาดแล้วว่าเขาไม่อยากไปต่อเพราะว่าคุณอาจจะเคยมีการหยอดหรือว่าแกล้งทักทายเขาไปแต่ดูท่าทีเขานิ่งเฉยเขาไม่มีการตอบกลับแม้กระทั่งคุณส่งเมสเสจอะไรบางอย่างให้กับเขาไปเขาก็ไม่อ่านด้วยซ้ำในบางกรณีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยากเอาชนะคุณแต่เขาอยากทำมันจริงๆก็คืออยากไปจริงๆแล้วในตอนนี้เพราะเขารู้สึกว่าคุยกันอะด้วยความที่ว่านิสัยคล้ายกันมากแล้วก็ความใจร้อนด้วยกันทั้งคู่เขารู้สึกว่าทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาเขาไม่อยากมานั่งทะเลาะกับคุณอีกละ ทีนี้เรามาดูบทสรุปความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นปัญหาให้กับชาวราศีมีนกันค่ะชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งถ้วยคุณจะได้คนใหม่ๆเข้ามาดามใจคุณซึ่งเขาก็เป็นคนที่ดีมากๆเลยนะเป็นคนที่สามารถสร้างความรู้สึกดีให้กับคุณได้และดูเหมือนเขาจะจริงจังด้วยไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคนใหม่คนนี้ เขาพูดเหมือนกับว่าอยากมีเราในอนาคตอยากสร้างอนาคตไปด้วยกันซึ่งคุณจะเห็นถึงความจริงใจของเขาคนนั้นเลยค่ะคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่แต่ใบหน้าอ่อนเยาว์หรือว่ามีความเป็นเด็ก มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดมากสักหน่อยว่าจะเลือกไปเริ่มต้นใหม่ดีไหมหรือว่าจะรอคนเก่าก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณต้องไตร่ตรองให้ดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ซานต้านั่นหมายถึงความสัมพันธ์เนี้ย มันได้ถึงจุดจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับความสัมพันธ์ครั้งเก่าต่อให้ยังรักกันอยู่แต่ energy ความเข้ากันได้มันไม่มีมันเท่ากับศูนย์มันก็คือบทสรุปแห่งการจบไปแล้วในความสัมพันธ์ครั้งเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเรามองว่าคุณจะได้สิ่งใหม่ หรือว่าคนใหม่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่เคยขาดหายไป ส่วนกับคนเก่าเนี่ยเรามองว่าเขาชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เอาแล้ว เขาไปแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนไหนดูซิว่าลูกเต๋าทำนายอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนอีกหรือเปล่า เขย่าเป็นไฮโลเลย สิ่งที่ลูกเต๋าอยากจะบอกเลยนะ ก็คือว่า เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาน่ะคุณใช้อารมณ์เป็นหลักกันทั้งคู่ มีความเป็นเด็กหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเด็กเกินไปที่จะไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องมหัศจรรย์ที่จะดึงดูดกันกลับเข้ามาอีกแล้ว หรือว่าไม่มีปาฏิหาริย์ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาคงอยู่รอดอีกแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับครั้งเก่าเนี่ยไพ่บอกว่าให้มันเป็นหนังสือเล่มเก่าที่อ่านจบแล้วก็ผ่านเลยไป เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ไพ่บอกว่าคุณต้องมีเหตุผลมากขึ้นนะคะ ลูกเต๋าบอกว่าคุณต้องมีเหตุผลมากขึ้นนะสำหรับชาวราศีมีน จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคำทำนายในเรื่องราวความรักของชาวราศีมีน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ